รัสเซียโจมตีสถานีพลังงานของยูเครน ยูเครนโจมตีฐานปล่อยมิสไซล์ออเรสนิกของรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ 17 มกราคม 2026 ในวันนี้ครับมีรายงานว่ากองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์โจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนในพื้นที่จังหวัดคาร์คิฟ กองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์จำนวน 8 ลูกโจมตีเข้าใส่สถานีด้านพลังงานของยูเครนในคาร์คิฟ การโจมตีดังกล่าวส่งผลให้เกิดไฟลุกไหม้ มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างน้อย 8 ครั้ง ชาวบ้านในเมืองคาร์คิฟสามารถได้ยินเสียงอย่างชัดเจน แหล่งข่าวในท้องถิ่นของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพในจังหวะที่กองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์โจมตีเข้าใส่โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนในคาร์คิฟ กลุ่มควันสีดำสีเทาได้พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า หน่วยงานด้านความมั่นคงของยูเครนได้เปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียกำลังวางแผนที่จะโจมตีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของยูเครน ตามการรายงานได้ระบุว่าการที่กองทัพรัสเซียกำลังพิจารณาในการโจมตีโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของยูเครนนั้น รัสเซียมีจุดประสงค์เพื่อที่จะบังคับให้ยูเครนลงนามยอมจำนนในสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เพื่อให้ยุติสงคราม ทางด้านโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนได้ออกมาเปิดเผยด้วยเช่นกันครับว่ารัสเซียกำลังเตรียมการที่จะโจมตีสถานีด้านพลังงานของยูเครน โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานของยูเครนครั้งใหม่สำหรับเรื่องนี้นั้นเซเลนสกี้ได้รับฟังรายงานจากหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงคนใหม่ของยูเครน โอเล อิวาเชนโก เซเลนสกี้ได้เรียกร้องพันธมิตรในการที่จะดำเนินการอย่างเหมาะสมสำหรับการตัดสินใจในเรื่องนี้ จากการที่กองทัพรัสเซียได้ทำการโจมตีสถานีด้านพลังงานของยูเครนในวันที่ 9 มกราคม 2026 ที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ครับ 17 มกราคม 2026 มีอาคารที่พักอาศัยซึ่งเป็นตึกหลายชั้นในกรุงเคียฟประเทศยูเครนถึง 102 อาคาร ที่ยังคงปราศจากเครื่องทำความร้อน เนื่องจากกองทัพรัสเซียโจมตีสถานีพลังงานความร้อนของยูเครนในเคียฟ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือโฮโลซิฟสกี้ในภูมิภาคเคียฟ ในวันนี้ครับ 17 มกราคม 2026 มีรายงานว่ายูเครนส่งโดรนคามิกาเซ่หลายลำไปทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายสำคัญในรัสเซีย โดรนจำนวนหนึ่งได้พุ่งทะยานเข้าไปยังพื้นที่จังหวัดแอสตรากันประเทศรัสเซีย โดรนของยูเครนได้พุ่งทะยานเข้าทำการโจมตีฐานปล่อยมิสไซล์คาปุสซินยาในแอสตรากัน ซึ่งฐานปล่อยมิสไซล์คาปุสตินยาในแอสตรากันนั้น กองทัพรัสเซียได้มีการปล่อยมิสไซล์ที่มีชื่อว่าออเรสนิกโจมตียูเครนในช่วงที่ผ่านมา ตามการรายงานจากคริมสกี้เวเดอร์ การโจมตีเกิดขึ้นในวันนี้ครับ แต่ว่ายังไม่มีการรายงานรายละเอียดหรือว่าผลกระทบที่เกิดขึ้น กองทัพยูเครนได้รายงานว่าได้ทำการโจมตี เรดาร์เนโบยูของกองทัพรัสเซีย ซึ่งเป็นสถานีเรดาร์ประจำการอยู่ในพื้นที่แหลมไครเมีย สถานีเรดาร์เนโบยูของกองทัพรัสเซียตั้งอยู่ในพื้นที่เยปปาโตเรียแหลมไครเมีย และนอกจากนี้ยูเครนยังได้ทำการโจมตีเข้าใส่ ระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีชื่อว่า Panzer S1 ในพื้นที่เมืองคูโตกาและนอกจากนี้ยูเครนยังได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่สถานที่สะสมและเตรียมการใช้โดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียในพื้นที่ภูมิภาคโดเนต แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพในจังหวะที่เครื่องบินรบของยูเครน เข้าทำการโจมตี ฐานปฏิบัติการโดรนของกองทัพรัสเซีย ตามการรายงานได้ระบุว่าเครื่องบินรบของกองทัพอากาศยูเครนได้มีการติดตั้งระเบิด GBU-39 บินเข้าไปหย่อนใส่ฐานปฏิบัติการโดรนของกองทัพรัสเซีย ฐานปฏิบัติการโดรนของกองทัพรัสเซียอยู่ในพื้นที่อาคารแห่งหนึ่ง ด้านนอกของอาคารรวมทั้งหลังคาถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ การโจมตีอย่างแม่นยำทำให้เกิดกลุ่มควันสีดำสีเทาพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ไม่มีการรายงานการสูญเสียในฝั่งของกองทัพรัสเซียในครั้งนี้ ตามการรายงานได้ระบุเพียงแต่ว่าเป็นการโจมตีทางอากาศเข้าใส่ฐานปฏิบัติการโดรนของทหารรัสเซีย นั่นก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับ